ดิบมาให้พ่อบ้านค่ะ แล้วก็จะมีของแม่บ้านด้วยค่ะ อันนี้ค่ะ ผลไม้ที่แม่บ้านซื้อมาก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้ซื้อมะเขือเทศมาไว้กินกับสลัดค่ะ ช่วงตอนเช้าค่ะ มะเขือเทศอันนี้รสชาติจะอร่อยนะคะ ก็ลองหาซื้อมากินดูค่ะ หัวปลีอันนี้แม่บ้านก็แค่ซื้อมาเก็บไว้ก่อนค่ะ ยังคิดเมนูไม่ออกว่าจะทำอะไรกินค่ะ